สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนุชเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะนุชก็จะเตรียมนะคะส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะหนึ่งคันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเจ้า toyota revo นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ รถปีใหม่มากๆนะคะ แล้วก็รถสวยมากๆเลยค่ะสำหรับนะคะก่อนที่เรานะคะจะส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ เราก็จะตรวจนะคะเช็คแล้วก็เช็คระบบไฟนะคะทั้งคันเลยนะคะ เช็คทุกระบบเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ บี Quick ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปส่งมอบรถกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องทันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เรามีปล่อยรถให้ลูกค้านะคะหนึ่งรายนะคะหนึ่งคันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เราจะปล่อยเป็นเจ้า toyota revo นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ ก็ตอนแรกนะคะ น้องทันไปดูรถที่ไหนมาคะ
เอ่ออีซูซุ
เป็นป้ายแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นไม่ผ่านหรือยังไง
เขาปรับดาวขึ้นครับ
เขาปรับดาวมาใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยมาดูรถที่เพชรคาร์ของเราเนาะแล้วก็คันนี้ออกรถกับที่เพชรคาร์วันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่คะ
ไม่ได้ใช้นะครับ
เงินดาวน์ศูนย์บาทเลยนะคะ
ครับผม
ลูกค้า แล้วก็เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยากนะครับ
รู้เรื่องเร็วเนาะกี่วันเอ่ย
ครับผม สองวันนะ
สองวันอนุมัติเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
นุชก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาใช้บริการที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขับรถคันนี้แบบอย่างปลอดภัยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ